สวัสดีค่ะพบกับผู้สาวไทยบ้านนะคะแวนวันนี้แวนจะพามาทำแฮชแท็กนะคะ อันดับแรกเราก็เข้าไปที่ YouTube Studio นะคะ พอเราก็กดเข้าไปเลยนะคะ แวนจะไปเขียนค่ะแวนจะเข้าไปตรงที่ความทรงจำนะคะ ความทรงจำ ไปตรงที่ปากกาเลยค่ะ แล้วก็เห็นไหมคะตรงที่มันเขียนคำว่า เพิ่มคำอธิบายนะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะคะ เราก็เขียน ความทรงจำค่ะ ความทรงจำนะคะ แฮชแท็กนะคะ นี่นะคะ มันจะเราก็ไปบันทึกนะคะ ตรงบัน โทรศัพท์แวนจะ บันทึกยากนะทุกคน พอเราบันทึกเสร็จแล้ว เราก็เข้าไปดูตรง ที่เราทำเลยนะคะ เข้าไป YouTube เลยค่ะ เข้าไปเลยนะคะ ก็ไปปุ๊บ ไปที่ความทรงจำ นี่นะคะ คือการเราทำแฮชแท็ก แต่ว่าของแวน ทำไมมันแฮชแท็กได้ข้างหน้า แต่ข้างหลังมันทำไม่ได้ นี่นะคะคือการทำแฮชแท็กนะคะ เพื่อนๆจะได้ดูว่า ช่องของเราคือเป็นยังไงนะคะ เราจะได้เห็นชื่อช่องนะคะ การแฮชแท็กนะคะ เพื่อนๆจะได้เข้ามาดูนะคะ จะได้เข้ามาดูแบบง่ายๆนะคะ นี่คือการแฮชแท็กนะคะ แพรขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ การทำแฮชแท็กแบบง่ายๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ